สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมรุดรถยนต์เชียงใหม่ วันนี้เป็นวันเสาร์ครับผมก็จะทำอะไรอร่อยๆให้เด็กๆกินกันแล้วก็ครับวันนี้เป็นเนื้อย่างเกาหลีครับผม วันนี้เมนูของเราชั้นเยี่ยมนะครับ มีเนื้อจาก Premium Beef in Char แล้วก็อันนี้ของ Buroc Beef นี่ครับเนื้อเตรียมมีเนื้อ แล้วก็ผมกำลังทำน้ำจิ้ม3รสนะครับน้ำจิ้ม3รสของเราจะมีพริกขี้หนูสวน กระเทียม ต้นผักชีรากผักชีครับผม น้ำปลา น้ำเปล่า น้ำตาลปี๊บ แล้วก็น้ำมะนาวนะครับ
น้ำมะนาวนะ
มาดูขั้นตอนกันเลยครับผม ผมใช้วิธีปั่นเอานะครับ ปั่นเอาง่ายไม่ต้องแต่ก็อร่อยเหมือนกันครับ โอเค เดี๋ยวเรามาชิมกันนะครับ เดี๋ยวใช้วิธีการชิมเอาว่าเรา รสชาติเป็นยังไง เราก็ค่อยๆเติมเอานะครับนี่ครับ ได้ละหอมเลยครับผม ผมเทลง คำนวณง่ายๆมะนาวกับน้ำปลาเราใส่เท่ากันนะครับ แล้วก็อย่างอื่นเดี๋ยวเราค่อยชิมรสเทสรสเอาเลยครับอันนี้ถ้าไปซื้อเขาอาจจะโดนผงชูรสเยอะแยะเป็นช้อนเป็นช้อนนะครับ นี่น้ำจิ้มผู้ใหญ่สำหรับ เนื้อย่างเกาหลีของเราในวันนี้นะครับ ง่ายๆแต่อร่อยครับ เดี๋ยว เพื่อนๆลองไปทำกันดูครับ รับรองอร่อยแน่นอนผมชิมก่อนครับ อันนี้ขั้นตอนสำคัญครับก็จะเป็นการ หมักเนื้อให้มีรสชาตินะครับ เนื้อสูตรผมก็จะมีเครื่องปรุงก็คือมีซอสฝาเขียว น้ำตาล ซอสหอยนางรม แล้วก็งาขาวนะครับ คือเราจะทำง่ายๆโดยที่ เอาทั้ง3อย่างนี้ผสมกันก่อน ครับผมก็นี่เรามี พรีเมียมบีฟครับผมเรามา เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับนี่ครับเนื้อเขา แพ็คมาอย่างสวยงามครับ เอาซอสที่เรา ผสมเมื่อกี้นะครับ ผสมเมื่อกี้ ราดลงไปเนื้อครับราดลงไปตรงเนื้อ อร่อยแน่นอนครับสูตรผม เพื่อนๆลองไปทำกันได้ครับ นี่ครับราดเสร็จปุ๊บ งาขาว จะช่วยเพิ่มความหอมตอนเราปิ้งเนื้อนะครับ นี่ครับใส่หน้าขาวเสร็จปุ๊บก็เป็นอันเรียบร้อย เดี๋ยวเราไปลุยกินกันเลยครับผม นี่ครับพร้อมรับประทานแล้วครับ เนื้อย่างเกาหลีของเราที่บ้านในยุคโควิด นี่ครับใช้กระทะทองเหลืองครับสั่งมาจาก Shopee อร่อยแน่นอน 1,000,000%ครับผม เทสได้ครับนี่
เพราะว่าแบบสดเนี่ยจะเป็นสีเขียวเข้มนะครับ แต่แบบที่ทำเนี่ย
วันนี้คืนวันเสาร์เราปาร์ตี้กันที่บ้านนะครับ
มีการผสม นะครับความชื้นเนี่ยทำงานทำให้สีเขียวเนี่ยเขาจางลงนะครับ แต่ไม่ทำรสชาติที่ไม่มีเมือกและ
ครบทุกอย่างครับเนื้อ
นั่นก็คือที่ไม่เขียวนะครับ และเมือกเนี่ยก็ทำให้
กินกันง่ายๆที่บ้านนะครับ
เราเนี่ย
ยุคโควิดนี้ต้อง
ตัวสาหร่าย
อาศัยกินที่บ้านสบายใจที่สุดครับ
นะครับทุกคน
นี่ครับเนื้อ อร่อยมากครับน้ำจิ้ม3รส
สาหร่าย
เมื่อกี้ได้ทำให้เพื่อนๆได้ดูกันแล้วนะครับ
ซองใบสาหร่ายมาตั้งอยู่นะครับ
ง่ายๆราคาประหยัดและอร่อยครับผม
น้ำจิ้มนะครับแซ่บมาก
ยังไงลองไปทำทานกันได้เลยนะครับ
อันนี้
เดี๋ยวผมขอตัวไปทานต่อก่อนนะครับ